สวัสดีครับ ไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ท่องเที่ยวเกาะไม้ซี้ใหญ่ อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด เราจะไปจับหมึกครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวใหญ่
เออ
ตกใจนะเนี่ย
ไม่เห็น เออ
เอ็ด ปกติเขาก็อยู่ทะเล น้องมังกรนะครับ
อาหารเย็นเราวันนี้
โอ้โห กิโลนะ
ไหนลูกใส่ไหนลูก
โอ้ปลาดาว มาอยู่ในหอยกับปลาหมึก ชมกุ้งหอยปูปลาตัวใหญ่ๆสดๆ และไปเล่นน้ำทะเลสีเขียวมรกต สีครามคลายร้อนให้เย็นฉ่ำหัวใจกันครับ เกาะกระดาษ เกาะช้าง เกาะกง เกาะงาม เกาะลัง เกาะเหลายา เกาะไม้ซี้ โอ้เยอะแยะไปหมดครับ ตรงนี้หมู่เกาะตรงนี้เยอะ เรามาถึงเกาะไม้ซี้ใหญ่ในวันที่ สิบสาม ตอนบ่ายแก่ๆ หลังจากเก็บสัมภาระเรียบร้อย ก็เตรียมตัวจะออกไปเล่นน้ำไปจับหมึกกุ้งหอยปูปลากลางทะเลกันครับ
นี่ยังไม้ใหญ่ตั้งเยอะ
มันร้อนนะ พื้นร้อนนะ พื้นไม้ร้อน พื้นไม้มันจะร้อน บอยเจ้าของโฮมสเตย์อายุแค่ สี่สิบ ครับ เขารับซื้อของทะเลและบางส่วนก็เลี้ยงเองด้วยครับ
ไหนลูกใส่ไหนลูก
โอ้ สดๆเลยครับ
ตัวสามขีด ขีด
สี่ตัวสามตัวโลใช่ไหม
โลอะไรฮะ
สามห้าแล้วป่ะ
สามร้อยห้าสิบนะครับผมช่วงนี้ราคาถูก นี้หน่อยก็แพงปกติ ช่วงปีแรกขายห้าร้อยนะแพงช่วงนี้ปูพอหน้ามรสุมอะของมันเยอะราคาก็จะต่ำลงมาหน่อย
อืม อืม
ขายลูกค้าก็ไม่ได้ขายกำไรมากแต่ก็ลงตามราคามาครับราคาของลงก็ขายลูกค้าถูกหน่อย
ปลาลูกมังกรนะครับ
อาหารเย็นเราวันนี้
โอ้โห กิโลนะ
สิบห้าโล
โอ้โห เลี้ยงเลี้ยงนานขนาดจะได้ตัวเท่านี้
นี่ประมาณอะไรนะสามปีแล้วมั้ง
สามปีเหรอ สามปี
สามปีใช้ชีวิตคุ้มแล้ว
อืม ไม่พูดเลยไม่น่ากินเลย
สามปี
นั่นกินได้นะ
พูดเลยไม่น่ากินเลย
สามปี อือหือ
เป็นปลาเก๋าที่ว่าจะโตโตเร็วว่าปลาพันธุ์
ตัวเร็วนะ
เลี้ยงโตเร็วสามปีได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีนะ
ตายแล้ว
อันนี้ปลาอะไรพี่อันนี้
ไม่เหยื่อ
ปลาเหยื่อ
เป็ดปลาเป็ด
อืม
อะไรก็
ตามท้องตลาดที่เรากินกันมันไม่ใช่อันนี้
อันนี้เขาไปทำอะไรกินเอาไปตากเหรอใช่ไหม
เอาไป ต้มเอาไปลวก
ไม่ตัวนี้ทิ้งไปเถอะไป
ที่เขาไปเขาไปย่างขายป่ะ
น้ำเกลือนะครับที่ราดด้วย
เจ๊ต่ำๆสิ เจ๊ต่ำ
มันจะให้มันปิดเด้อ
ๆไม่ปีเหมือนเขาไม่โอ๊ยตัวนี้ตัวใหญ่
เอ้ย
อ่ะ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 ใครจะลอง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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวใหญ่ตกใจนะเนี่ย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอ๊ะปกติเขาก็อยู่
เออ
ปกติเขาก็อยู่ทะเลเนาะเขาก็เจอเค็มอยู่แล้วเนาะแต่ทำไมเอาน้ำเกลือใส่มันเลยออก
ตัวนี้ตัวเล็ก
ปล่อยดิ
ปล่อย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 เออปล่อย
โอ้นู่นนู่นก็นึกไปแล้วไอ้หนุ่มก็นึกไปแล้ว
แล้วใส่ใส่เหยื่ออะไรข้างในอ่ะพี่ ไม่ใส่ด้วยเหรอเฮ้ยอ๋อมันเข้ามาอยู่เองเหรอ
ที่แอบ
มันเข้าไปอาศัย
อ๋อเหรอเข้าอยู่เป็นบ้านเหรอ
มาเนี่ยของขา
โอ้ได้หลายตัวอยู่นะเนี่ย
โอ้
มันสนุกอย่างเงี้ย
ได้เยอะเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปทำอาหารให้กินหรือเปล่าเนี่ย
ยืดออกมาแล้วครับ
นี่จะออกนี่จะออก
ที่ถ้าเราทำแบบนี้ไปไว้ที่คลองอ่ะคลองน้ำน้ำน้ำ
เกาะแน่นเลย มันดูดนะเนี่ยดูดมือกัด ใจ
เออ
มันจะดูดนึบเลย
แค่นี้เอง
นี่นี่นี่เป็นเลือดเลยนะมันกัดเหมือนกันนะ เนี่ย
ไม่ทันแล้วจับกัดไปเดี๋ยว
เออ
โอ้ยเธอสลัดเลือดให้ถึงในนี้เลย
ได้กี่ตัวเจ๊นับได้ได้กี่ตัว
เก้าสิบสิบเอ็ดตัว
ปลาดาว มาอยู่ในหอยกับปลาหมึก จับหมึกเสร็จแล้วก็ไปเล่นน้ำกันต่อครับ
เอ็ก แอล มีไซส์เดียว
พี่พี่กบรองเท้ามันจะลอยไหมอ่ะ รองเท้ามันจะลอยนะ มันไม่รัด มันไม่ได้
ที่เราลากพี่แตนไป เราลากพี่แตนไปกันเถอะ
พี่กบรอถ่ายรูปก่อน พี่กบ พี่กบ
<laughs> ยุไม่ขึ้นเลยเว้ยยุไม่ขึ้นเลยเว้ย เออ
มามาพากันไปมาพลขับลงมาเลยพลขับ
เอาไปกับเขาไหมแล้วอ่ะสวย
อ๋อพลขับมาเลยเหรอ
ไม่ลงเหรอ
อ้าวที่เหลือ
เหนื่อยละ
ที่เหลือเป็นกำลังใจเหรอข้างบนอ่ะ ดูข้างบนก็ให้กำลังใจเรามากเลยนะ ไป
เอาไปรับหน่อยเปลี่ยนคนขึ้น เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนให้ เอาเอาเอาปลาตัวนี้ไปเก็บ ปลาตัวนี้ใช้ไม่ได้
โดนน้ำนานไม่ได้ซีด เดี๋ยวเกล็ดซีดหมด
แล้วปลาตัวนั้นลงมา เนี่ยมาเกาะเนี่ย
ลงแล้ว
พี่จับให้หนูนะหนูว่ายน้ำไม่เป็นนะ
โอ๊ยอะไร
เอาใหม่เอาใหม่
ปีเลย
คุณป๋าโดด
โดดทับ ขอว่านะเป็นเปล่าไม่เป็น
ที่มาทะเลที่ว่ายน้ำไม่เป็นต้องโดด
โอ้โห โอ้โห ที่ลงที่ลงไปนี่ว่ายน้ำไม่เป็นกันแทบทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้สุดยอดเลย สุดยอดเลย ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ท่านสามารถติดตามชมได้ทั้ง Facebook YouTube กลุ่มปั่นไปทั่วทีป ชัยวัฒน์บุญยิ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ